สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพักที่สวนสุภาษิต สวนสุภาษิตนี่ก็เป็นสวนเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่นัก เอาไว้สำหรับ พักผ่อนหย่อนใจของผมบ้าง นั่งคุยกับ ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนบ้าง คือ เราก็ มีที่พัก สำหรับมาพักใจ มาพักผ่อน โดยที่ไม่ต้องไปไกลนัก ค่าใช้จ่ายก็จะถูก มาจากกรุงเทพก็เพียง100 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ก็มีสิ่งก่อสร้างพออำนวยความสะดวกบ้างนะครับก็มีเรือนนี้เป็นเรือนน้ำชา อันนี้ก็ เป็นเรือน เป็นกระจกสำหรับนั่งชมวิว มองแล้วก็เห็นตลอดหมดนะครับ ข้างหน้านี่ก็เป็น สถาน พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของ ตำบลหนองยาวครับ แล้วก็ อาคารหลังนี้ก็เป็นที่นอนของผม มาพักเข้ามานอนพักหลังนี้มีหลังแรก ข้างหน้าแล้วก็มีหลังสองชั้น อยู่ข้างหลังครับ ถ้าพวกเราใครจะมาพักกับผมก็ อยู่หลังข้างหลังได้ครับสองชั้น มีห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง แล้วก็ มีต้นไม้ดอกไม้ นะครับ ได้ยินเสียงนกไหมครับ นกร้องตลอดเวลา นี่ ลูกเกษตรกร ลูกชายลูกสาวช่วยกันปลูกมะม่วง อยู่ในทำเลอยู่ในบรรยากาศที่ดีมากอยู่กับธรรมชาติ พ่อเป็นคนปลูกลูกประกบช่วยกันหิ้วมา มะม่วงอะไรครับ ทราบไหมมะม่วงอะไร
มะม่วงอะไรลูก
มะม่วงอะไรทราบไหม
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มะม่วงอะไรที่เปรี้ยวๆขายตึกต้นนี้ขายตึกนะ ชื่ออะไรครับสัมภาษณ์หน่อย ชื่ออะไร
ต้นครับ
ต้นตรงนี้น้อง ออม ใช่ไหม ตรงนี้เราใช้น้ำหยดนะครับ เห็นท่อไหมครับท่อมาถึงตรงนี้ก็เจาะรูเล็กๆน้ำก็ปล่อยน้ำมา น้ำมันก็ไหลมาหยดไม่ได้ปล่อยตลอดนะครับเวลาแรงๆเข้าก็ นะครับ2 3 4 วันก็เปิดน้ำปล่อยให้ทีหนึ่ง ไม่ต้องเหนื่อยมาก พอมาถึงตรงนี้ก็ ปล่อยอีกที นะต้นหนึ่งก็ปล่อยจุดหนึ่งต้นก็ปล่อยจุดหนึ่ง เป็นการลดความเหนื่อยยากลงไปได้มากมายเลย นี่ครับ นี่เรียกว่าหมาวิ่งราวนะครับ วิ่งราวเห็นไหมนี่ราว มีโซ่มาแล้วโซ่นี่ก็ ผูกกับราว ราวนี่ราวราวราวนะครับ เส้นหนึ่ง ยาว 20-30 เมตร นะฮะ อันนี้ทำไมหมาต้องวิ่งราว นั่นก็ตัวหนึ่งวิ่งราวเหมือนกัน คืออย่างนี้ครับ ที่ตำบลที่ผมอยู่เนี่ย เขาก็ มีการปลูกผักกันบ้าง บางคนก็เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่เป็นต้น หมาพวกเนี้ย ถ้าเราปล่อยไป แทนที่มันจะอยู่ที่สวนเรา มันก็เข้าไปที่บ้านอื่นเขา ไปย่ำแปลงผักเขาไปหกเขมรตีลังกา ผักเขาเสียหายหมด บางคนเขาก็ เลี้ยงไก่เอาไว้ นะเลี้ยงไก่ขายในทุนน่ะ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ไอ้หมานี่ก็ไปคาบเป็ดคาบไก่เอามากินพอ กินแล้ว มันก็เดือดร้อนเราเกิดเป็นไก่ชนตัวละ10,000 บาทเจ้าของก็ลำบาก ชาวบ้านเขาก็ ที่เขามี สวนผัก หรือว่า มี เลี้ยงไก่ เขาก็วางยาพิษเอาไว้ยาเบื่อหมานั้นหมาของเราเนี่ยนะครับถ้าเข้าไปในที่ของเขา แล้วก็ ไปกินสัตว์หรือไปย่ำแปลงผักเนี่ย มันก็จะถูกยาพิษ นะถูกยาพิษ ตายหมาที่สวนผมเนี่ย ตายมาแล้ว50 ตัวครับ50 ตัวนี้ไม่ได้ป่วยตายเลยนะครับโดนยาพิษตายหมด นะไอ้ที่เหลืออยู่ก็ต้องทำอย่างนี้ครับ ให้มันวิ่งราว บางบ้านนี่ขังเป็นกรงแคบๆน่าสงสารหมามากเลย นะหรือล่ามไว้กับต้นเสาอันนี้เราก็ให้เสรีภาพ นะให้วิ่งไปวิ่งมาได้แต่ว่าวิ่งได้ในขอบเขตที่กำหนด ก็อย่างเนี้ย นี่เราก็ทำให้เขาดีขึ้นมีที่พักมีกรงให้อยู่ใหญ่ๆ ก็ทำได้แค่นี้แหละครับจริงๆก็อยากจะปล่อย แต่ว่าปล่อยไปก็ไม่ได้ ก็ ช่วยได้เพียงแค่นี้ครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเป็นหมานะฮะอย่ามาเกิดที่ตำบลนี้ลำบากจริงๆเลย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนะครับ อายุมากที่สุด เพศเมียนี่โดนยาพิษมา3 ครั้งแล้วครับมาถึงก็ชักเลยถึงบ้านไปกินอะไรเขาก็ไม่รู้แล้วก็ไปโดนยาพิษมา ก็วิธีแก้ทั้ง3 ครั้งเนี่ย เราก็ ใช้รางจืดครับเอาลูดเอาใบรางจืดมาตำกับน้ำนะครับแล้วจับกรอกปากไปก็รอดมาได้3 ครั้งเนี่ยมีชีวิตอยู่จนทุกวันนี้ ฉลาดมากครับตัวนี้เอ้าสวัสดีครับ สวัสดียืน ไหม วันนี้ก็แมงเม่าขึ้นมา เยอะเลย ยังเข้ามาในบ้านอีก ก็หาวิธีปิดไฟให้หมดแล้วก็ใช้ไฟฉายครับ เปิดเอาไว้วางเอาไว้ ไอ้ปากถังขยะถังแห้งนะครับ ไอ้แมงเม่ามันก็ไปเข้าไปหาไฟมันก็ตกลงไป ในถังขยะถังที่เก็บขยะ มันก็ไม่ตายหรอกเดี๋ยวเราก็ เอาไปเท ตามตำราเขากล่าวว่า แมงเม่าเนี่ย ถึงเวลา มันโตพอสมควร ปลวกประเภทปลวก โตพอสมควรแล้วก็มีดินฟ้าอากาศที่เหมาะคือฝนตก แล้วก็ชื้นแฉะมันก็จะออกมาผสมพันธุ์มาหาคู่ ตัวเมียก็ทั้งตัวเมียตัวผู้แหละครับออกมา ถ้าเป็นคนก็เรียกว่าไปซอยทองหล่อกันแล้วกันไปถนนทองหล่อ ไปสถานบันเทิงเหมือนกันครับสถานบันเทิงของแมงเม่าก็คือ นี่แหละไฟ ไฟก็มาตอมตอมตอม แล้วมันก็ ปีกมันก็หลุด แล้วเขาก็ ไปเจอกันหาคู่กัน พากันไป หาที่อยู่อันเหมาะสมไปผสมพันธุ์กันต่อไป อันนี้เท็จจริงยังไงก็ไม่ทราบแต่ผมยังสงสัยอยู่ว่าธรรมดาไอ้ปลวกเนี่ยมันจะมีนางพญาอยู่ นะไอ้พวก เล็กๆอย่างเงี้ยมันจะไปผสมพันธุ์กันได้ยังไงนี่ก็ยังไม่ทราบนะครับแล้วก็ขอค้นต่อไป